Kampung-Sci Channel นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูกล้วยหินนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากกล้วยหินนะครับ ตอนนี้ก็คือผมกำลังจะทำการไปตัดต้นกล้วยหินไปทางไปนะครับท่านผู้ชม ต้องมีการตัดทำความสะอาดนะครับ เนี่ยก็ใช้มีดพร้านี่แหละครับท่านผู้ชม ก็ทำการตัดไปตัดมาแล้วก็ดึงไอ้ปลีกล้วย แล้วก็ เอ๊ะ จะตัดกันยังไงดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้หาทิศทางอยู่นะครับ ซ้ายขวา เดี๋ยวก็ตัดเลยนะครับท่านผู้ชม ซ้าย ดับเลยนะครับ เดี๋ยวตัดหนึ่ง ตัดได้ทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม จากนั้นก็ทำการอะไรครับท่านผู้ชม ก็เก็บนะ ในส่วนของต้นกล้วยอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าทิ้งไว้นะครับ มันก็เกิดปัญหานะครับ ว่ามันจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับ ถ้าเราตัดมันมีการย่อยสลายมันจะเร็วขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะได้เป็นปุ๋ยให้กับต้นโกโก้ที่อยู่ข้างๆ กันต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ เก็บเกี่ยวอะไรเสร็จสรรพแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องกลับแล้วนะครับ หิ้วนะครับ ตั้งแต่ทางนู้นนะครับ ประมาณ 200 เมตรนะครับ ถังที่เป็นเครื่องสูบน้ำก็สูบไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เอากล้วยไปด้วยนะครับ ตอนนี้เดินไปนะครับเรื่อยๆ นะครับ เป็นการออกกำลังกายนะครับ ก็เอากล้วยนี่แหละครับ ใส่ในตะกร้าหน้ารถนี่แหละครับ ก็สตาร์ทรถนะครับ เพื่อที่จะกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมนะ นี่คือชีวิตของเกษตรกรแต่ละวันนะครับ สตาร์ทรถติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ แล้วมองทางข้างบนนะครับ มองล่างนะ ก็ดูแล้วก็ว่างนะครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกียร์นะครับท่านผู้ชมนะ มองเกียร์ก็มองไม่เห็นไอ้กล้องนะ ถือกล้องนะครับ ก็เหยียบเลยนะครับท่านผู้ชม เหยียบเข้าคอกนะครับ ตอนนี้รออะไรอีกครับ รอใส่เกียร์นะครับท่านผู้ชม อันนี้กำลังคำนึงถึงว่าจะขับกันยังไงดีนะครับ ข้างหน้าก็มีกล้วย มือซ้ายก็จับกล้องโทรศัพท์นะครับ ก็ขับไปแล้วแบบง่ายๆ นะครับท่านผู้ชมนะ ขับก็ไม่ต้องซิ่งมากนะครับ ถนนก็ไม่ได้กว้างนะครับ ซ้ายก็เป็นลำธารนะครับ พลาดก็คือรถนี้ก็คือตกไปเลยนะครับท่านผู้ชม กล้วยที่อยู่ข้างหน้าก็ โอ้ กระเด็นกรึบกรึบกรึบ กลัวจะตกเสียวจังเลยครับท่านผู้ชม จากนั้นเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับท่านผู้ชม เพื่อจะเดินทางไปกลับบ้านนะครับ ก็จะเป็นการผจญภัยนะครับ สำหรับเกษตรกรอย่างเรานะครับ เราก็ต้องทำการเกษตรนะ เราจะหารายได้ และกล้วยหินตัวนี้ก็สามารถที่จะไปขายได้นะครับ หวีละ 50 บาทได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ 7 หวีนะครับ ก็คูณเข้าไปแล้วได้เท่าไหร่นะครับ ว่าไปนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ